สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เรามาช่วยกันขนของนะคะขน <laughs> คะแนนนะคะ โอ้อันนี้เป็นของเราเลยนะคะ นางพัชรินนายบุญมานางพัชรินนะคะ ดูไว้โดดๆนะคะ <laughs> มีหลายๆท่านนะคะก็เขียนชื่อไว้เนาะ มา ทำบุญนะคะ ก็จะเป็น สวยมากเลยนะคะ นางรำนะคะ สวยมากเลยนางรำนะคะอันนี้นะคะ เราก็จะขนขึ้นรถเนาะขนขึ้นรถแล้วก็แห่กันนะคะ นะคะชาวบ้านก็ช่วยกันนะคะแม่แม่ค้านะคะ มาเอาบุญร่วมกันเนาะบุญกฐินวันนี้นะคะ <laughs> อันนี้คุณยายอิ่มบุญนะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยมาเป็นสะพานบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ โดยการงานกฐินเนาะวันนี้นะคะ เตรียมขนแล้วก็เตรียม ที่จะแห่เนาะแล้วก็เดี๋ยว คุณยายจะพามาดูน้องช้างนะคะปีนี้ไม่ค่อยจะน้องช้างเยอะเพราะว่ากฐินตรงกันก็หลายบ้านนะคะ กฐินตรงกันก็หลายบ้านนะคะยาย่าไม่รู้อยู่ไหนเนาะตาพามาแล้วแต่ยัง ไม่มาเข้ามาเนาะ นี่นะคะมารอ แห่กฐินก็มีหลายๆเชือกนะคะ มาร่วมกันนะคะ ยาย่าอยู่ไหนเนาะยาย่าเนาะนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะควานเล็กสวัสดีค่ะสบายดีหายดีแล้วเนาะ โอ้ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจสู้ <laughs> เราชาวช้างเป็นกำลังใจซึ่งกัน จ้า เราชาวช้างนะคะมาโอ้ จ้าเอ๋ยาย่าอยู่นี่เอ้ยสาวน้อยยาย่าอยู่นี่นะคะยาย่ามาแล้วน้องยาย่า เต้นหน่อยยาย่า <laughs> เต้นตรงกองกฐินเยอะๆนี่กันไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายาย่าใส่ชุดสวยมานะคะ มาช่วยกฐินนะคะยาย่าใส่ชุดสวย มาช่วยกฐินนะคะ อันนี้ก็ ควานลินควานอ่อนนะคะญาติพี่น้องกันนะคะ ตามกันมาเลยนะคะดูยาย่าใส่ชุดสวย ยาย่าทำไมสวยจังยาย่าวันนี้ โอ้ มาออกงานกฐินเลยน้องยาย่านะคะ มากับคุณตานะคะ ยาย่านะคะญาญ่านะคะ หลายๆเชือกเลยนะคะนี่ ทีนี้ช้างไม่ค่อยมีเยอะนะคะแม่ๆขาช้างไม่ค่อยที่จะมีเยอะเท่าไหร่เนาะ กฐินหลายบ้าน กฐินหลายบ้านนะคะ ก็ ปีละครั้งเนาะทำบุญกฐินปีละครั้งกฐินสามัคคี พวกเราชาวช้างก็มานะคะ มาทำบุญกฐินกันก็อยากจะเป็นสะพานบุญโอ้ใส่โบลักสีแดงแสลงใจด้วยนะคะน้องญาญ่านะคะ ใส่โบลักสีแดงแสลงใจด้วยเนาะ หลายๆเชือกเลยนะคะมายืน รอที่จะแห่นะคะแม่ๆขานะคะ จ้าสวัสดีค่ะ พ่อขวานเล็กเนาะ ท่านก็มา ทำบุญกฐินเอ้ยรูปหล่อหล่อไม่สางเลยเนาะ <laughs> จ้า สง่างามนะคะช้างงาของท่าน จ้าขวัญเมืองค่ะมาเอาบุญด้วยกันเนาะขวัญเล็กเนาะ จ้าปีละครั้งเนาะกฐินสามัคคีนะคะ สาวสวยยาย่า โอ้โหทำไมยืนโดดเด่นอยู่ยัง เชือกเดียวละลูกเฮ้ยโอ้หนูงานนี้หนูเด่นคนเชือกเดียวนะ ไม่เห็นน้องครีมมาเลยน้องครีมไม่รู้จะมาหรือไม่มาไปยืนอยู่นู่นนู่นไปยืนอยู่กับลักกี้ปะ หลายๆเชือกนะคะ ร่วมกัน แม่ๆดูนะคะ โอ้โห มายืนเรียงตรงกับเขาหน่อยยาย่านี่ยาย่านี่ทำไมไปยืนอยู่คนเดียวล่ะยาย่า นี่สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ น้องญาญ่านะคะน้องญาญ่านะคะน้องญาญ่าแล้วก็ คุณยาย กองเงินทองเงินแล้วก็น้องลักกี้ น้องญาญ่านะคะ <laughs> กลัวจะไม่รู้ว่าเป็นญาติกันมาช่วยงานกฐินนะคะแม่ๆ <laughs> มายืนทาน อ้อยกรอบๆด้วยกันเนาะนะคะ ปีนี้ไม่ช้างไม่ค่อยเยอะค่ะแม่ๆคะปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็ <coughs> แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะแม่ๆเนาะ แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะนี่ <laughs> ดูนะคะโอ้ช้างงานะคะช้างงานะคะ ดูยาย่าของเรานะคะยาย่าอยู่ไม่เป็นสุขเลยอยากจะเต้นนะคะยาย่านะคะ ดูนะคะแม่แม่ขานะคะ โอ้โหทักทายเขาไปมั่วเลยเราโอ้โหทักทายเขาไปมั่วเลยเนาะเราเนาะ ยาย่านะคะ ก็มีการแจกข้าวด้วยนะคะแจกข้าวแจกน้ำนะคะ สาวสวยยาย่าใส่ชุดสวยเลยนะคะมานะคะ ช้างไม่ค่อยเยอะนะคะแม่แม่ปีนี้นะคะช้างก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็ ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ก็ทำข้าวแจกนะคะ ข้าวแจกชาวช้างนะคะ ชาวช้างจะหิวเนาะ <coughs> มาแค่นี้นะคะปีนี้น้องช้างนะคะมาไม่ค่อยเยอะ น้องช้างมาไม่ค่อยเยอะค่ะแม่แม่คะก็ถือว่าตอนนี้ก็ เป็นบุญแล้วเนาะดีใจแล้วนะคะหรือยังไม่มาหมดก็ไม่รู้นะคะ <coughs> ยังไม่มาหมดก็ไม่รู้นะคะ ดูยาย่านะคะดูยาย่านะคะ เอ้ย <laughs> กับน้องอะไรนี่ยาย น้องยางทิศ ทรงเสด็จ <laughs> ทรงเสด็จทรงเสด็จโอ้มารู้จักเขาเฉยเลยยาย่าชอบแบบนี้เนาะเราเนาะโอ้ยยาย่านี่ <coughs> ดูนะคะดูนะคะดูชอบนะคะ <laughs> ข้างหลังก็ลักกี้ ตอกทองเงินนะคะ หลายเชือกด้วยกันนะคะแม่แม่ค่ะ ปีหน้ามานะคะปีหน้ามานะคะแม่แม่ขานะคะ <laughs> มาทำบุญร่วมกันทุกปีนะคะมีทุกปีกฐินเนาะ เสร็จออกพรรษาแล้วก็จะ <coughs> งานกฐินเลยเนาะ ดูน้องครีมนะคะดูน้องครีมอยู่มุมนี้นะคะ โอ้โหดูชุดนะคะสวยไหมคะ
ยาย่าอยู่ไหน
นู่นยาย่าอยู่นู่น
ขอกล้องเดี๋ยวนะคะ
น้องครีมไม่สนใจอ้อยเลยเนาะน้องครีมเนาะ เอ้ยน้องครีมไม่สนใจอ้อยเลยนะคะ
กินหญ้า
เอ้ยดูน้องครีมนะคะน้องครีมนะคะ ฝันเล็กทานข้าวเรียกแม่ๆหน่อย <laughs> ค่ะทานเอาแรงก่อนเนาะ เดี๋ยวเป็นลมอีก <laughs> โอ้น้องครีมทำไมสวยจังเลยน้องครีมโอ้ย โอ้ย จะไปไหนคะน้องครีมจะไปไหนคะ นู่นยาย่าอยู่นู่นนะคะ
เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะอีกสักครู่นะคะ
โอ้ ตุ้มทองเพิ่งมานะคะตุ้มทอง <coughs> ตุ้มทอง กองเงินนะคะน้องบีนนะคะเพิ่งมานะคะ ขวานม่อนนะคะมาหลังเขาเนาะ <laughs> จูลีน่าก็มานะคะอยู่ตรงกลางนะคะจูลีน่านะคะ วันนี้จูลีน่า กับน้องยาย่าแม่ลูกมาช่วยงานกฐินนะคะควานลือนะคะเป็น ควานช้างที่ช่วยอยู่กับ คุณยายคุณตานะคะ แม่จูลีน่ามานะคะแม่จินตลาไม่ได้มาแม่แตงโมไม่ได้มานะคะเด็กๆไม่ได้มาเฝ้าบ้านนะคะ วันนี้ก็คุณยายก็ได้เอาช้างสองเชือกนะคะ แม่จูลีน่านะคะกับน้องยาย่านะคะแม่ลูกนะคะวันนี้มาเอาบุญ มาเอาบุญแล้วก็ไปฝากแม่แม่ FC นะคะนี่ <coughs> นู่นยาย่านะคะยาย่านะคะ <coughs> ยาย่ากับคุณแม่ออกงานนะคะวันนี้นะคะ <coughs>